สี่โมงเนาะลุงเนาะ สามโมงกว่าสี่โมงพี่น้อง อืม พากันมาหาอยู่หากิน อืม สำหรับคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็จะไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดซ่อมรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับลุงหน่อยแล้วก็ ลุงเปิ้นพามาเอาอั่นเก็บผักเราเห็นไว้เรามาหาฟืนเราเห็นไว้ ยอดบักอื้อขอก็เลยมาเล่ามาทายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับบาทนี้ สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
กินต่อครับ คนละช่อง
กินกินแม่บ่เป็นกินต่อ
เออ
<laughs> ต่อบ่แม่
ครับ
กินต่อก็ต่อต่อ
อืม เขาไม่พ่อมันว่าแม่
อืมนึ่งข้าวใหม่ได้ตอนแรกตอนเช้าเลยกินข้าวเก่าตอนแรกกินข้าวใหม่
อืมบ้านนี้เนียนไทย
อ่าตอนเช้าเข้ามาเมื่อคืนเลยค่ะ เขาต้องมาข้าวเก่า นี่ยามมื้อแรงเขามาข้าวใหม่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ นอนก็กินพันนั่น
คอยละอิ่มในเคียงอะปะที่เขา
ที่เราไป
แห่งกินบัดเลยกระดูกค่ะ
หนังมันยำไม่ได้หรอกพี่น้องหนังมัน
กินชิ้นมัน
อืมซ้ำกับหนังหมู
นางแบ่นะเอาไว้ก้อย
อืมไม่
ก้อยสมัครไหม
อืม
เขามาแทรกแท้ห้องบลอกออกต่างหาก
อุ้ยมันหยาบแท้
ลอกเมี่ยนแช่น้ำเกลือมันอ่อนแล้วก็มาซอยแซ่บแซ่บไปก่อนสมัคร
ลุงหน่อยแล้วก็อิ่มในในเขียงแล้ว
หนังวัวเผาแซ่บกว่า วัวเผาแซ่บ
โอ้ยพอละมักก้อยนางอะไรใส่มาเป็นไม้ไม่ละค่ะ
อืม มามาลุงพัน มาเร็ว
เออเออ ได้ดอก
ไม่ยังแม่
ได้ค่ะท่าน
ขอทานนะ
อ้าวก็ค่อยซื้อ ค่อยหัดประมูลซื้อเนาะ
เบอร์หักประมูลเบอร์เท่าไรประมูล
นะกระสอบสี่พัน ก็ขายสอบสามพัน ก็เอาไปดังเลย ชาไม่ใช่หมดเลยนะฮะก็บอกขาย
มันหลักขายของเจ้าสองสอบมาเว้นเนี่ย
ขายขายสอบ สอบเลยแต่ยังหกสอบเลย
สำบาย อ๋อ
เห็ดแจยังก่อนนะฮะ
โอ้เสียไปพี่น้อง ตัวใหญ่นั่นแหละ
แม่ตัวแม่ด้วยนางจะหยาบ
บุ้ยแม่งเก่งเหรองูเลยใช่ไหม
อืม แม่แม่นางหยาบถ้าแม่เทิกแล้วนางบ่หยาบ
อืม
คอย
เขาเคยกินเนาะ
อืม
แม่เคยเลี้ยงผมเนาะ ที่แม่เราเลี้ยงด้วย อืมบ่เป็นหยัง
นางมันเอาไว้เด้อนางมันเอาไปกินเด้อ
เออเอาสั่งเอา
เอาไว้ก้อยกินเด้อ
โอเค
ตาเบิ้ลไม่ได้เป็นอย่างเด้อเบ้าดังมื้อนั้นหมู่เพิ่นมาเนาะมาลิ่นนำแล้วเบ้าดังใส่หมู่หมู่คนหูหนวก หูอื้อบ่ได้ยินเลยเบ้าดังใส่
ตัวละมือก็เฮ็ดงานหนักมัน
อืม แต่เป็นหยังดอก
เฮ็ดเวียกมันมือ ตัดไม้เห็นนั่นเห็นนี่เอามันมือ
หมู่เพิ่นได้หมู่หูหนวกมานั่งลิ่นนำมื้อน่ะหาเช้าอีหยังเช้าลงมาลิ่นนำน่ะก็ไทยละหาน้ำคือกันแหละ แล้วเราดังนำ
หนึ่งหกขวบคนหนึ่งก็เป็นอันหนึ่ง อืม เห็นโตเรียบร้อยให้หมูเรียบร้อยนำที่บ้าบ่ ก็ระยะ คนเฮามันก็เป็นโตของตัวเองแหละบ่แม่นเป็นคนโกโกโกเวกแล้วก็สิมาเรียบร้อยเฮ็ดเอาแต่หน้าในคลิปมันก็บ่แม่นเป็นนั่นก็ได้นั่นเนาะคนเฮามันสื่อถึงว่า
คือถึงจิตใจคน
เออสื่อถึงว่าเออเฮา บริสุทธิ์ใจเขาเป็นตัวของตัวเองเขาบ่ได้เป็นลอกเลียนแบบคนเราบ่ต้องมามานั่งมาแก๊กมาแกงว่าเพื่อย่านว่าให้คนมาย่านเขามาปล่อยมาด่านะ
นิสัยไผมัน
เอออยากว่านั่นก็เว้าเพียงเขาบ่ได้ผิดบ้านผิดเมืองกับพ่อแม่นบ่ล่ะ
แต่คนนอกก็ใหญ่คนหักมันล่ะคนผู้ใดใหญ่คนช่างหรอก
อืม
ก็ให้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้รักเนี่ย
ถ้าเกิดมาทำโตเออทำโตเรียบร้อยอ่ะแล้วพอ คนอื่นเขามาเห็นอุ้ยอันโตจริงมันบ่ได้แม่นคือในกล้องเด้อว่าก็โวกกระเวกอยู่เออในกล้องคือเห็ดเรียบร้อยแต่คือเห็ดเอาหนาเป็นแท้
ตาเบิ้ลนะเราดังสะบุดหมู่ละ
เว้าเอาได้ อืม
หมู่แล้วหลายๆหมู่แล้วเราคอยมันกูคนหมู่แล้วน่ะ
เป็นนั่นคนเฮานะ
ตีว่ากันมันหน่อย
มันมีสีหักเด็กหน่อยสองตัวนี่
อืม
หามันมีสีหัก
บักไฟไงอ่ะอยู่ดีอยู่ เพราะเป็นอย่างเราฝากไอ้เพิ่นไว้ ด้วยฝากก็ซื้อดอกของเรา ของเงินน้ำใจเพิ่นนี่กัน
อืมให้เงินเขาหาเขาเบิ่งเกลือให้
งาน
แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่น
งานอาหารเราก็ซื้อไว้เพิ่น
คนเฮาในเฮ็ดหยังก็มีน้ำใจหั่นแหละ
อืม
ว่า
หาละล่าอันมาได้ดอก
อืมมีเดี๋ยวกูมือนี่สิไปใส่คนละล่ะ
ว้า เวอร์ประกาศเด้นะแม่
อืม ใส่ตรงเงินโลก
งาน
ใส่คนน่ะ
เพิ่นก็บ่อยากได้น้ำเฮาหรอกแต่มันก็บ่คือมันหลายมื้อ
มันก็คือ
อืมเพิ่นต้องไปเสียเวลาน้ำเฮาบ่แม่นนะแม่เนาะ
อืม
เฮาก็ต้องมีการเสียเวลาเพิ่น
แล้วเราก็มีประมาณ
บ่เพิ่นบ่เลี้ยง
เออเพิ่นบ่มักเลี้ยงหมาบ่
บ่มักแต่มันบ่เฮาเพิ่น เห็นเพิ่นมามันดิ่งหางนี่มันหักเพิ่นบ่
เออ
อืม แต่ว่า แล้วก็เออมันแดงน้อยแดงน้อย
ผู้เฒ่าบ่
แล้วอัธยาศัยดีแล้วก็ไปแล้วมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ถาม ผมเลยว่ามัน ฝากไอ้แล้วในนานเนาะ พอดีแล้วไปเลี้ยงลูกมาอยู่เฮียนเราไปอยู่เฮียนมันเมื่อ
อืม
อืม
แล้วเฒ่าบ่ผู้เฒ่าบ่
โอเค ประมาณสักห้าสิบกว่าปีเลย เอาโอเคนะแม่เนาะ
อืม
ไปกินข้าวไปก่อนครับ
มา
แซ่บ
เปิดแหลกออกมาแต่ก้นกับตาย อืม อย่าว่าว่าโอ้ยอีเฒ่ามึงเอ้ยเดี๋ยวมึงก็ตายอืมจะกูดำไปก่อนหูดอนน้ำลังอะนะเด้ออย่าว่าเด้อบาปกรรมเด้อลูกหลานเอ้ยอย่าไปว่าได้เนี่ยนะ ถึงหูดำไปก่อน ก็มีหูดอนไปน้ำลังก็มี บ่แน่บ่นอน แล้วเสือผู้เขาโซ่แงบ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 คือเขาสิตายเลยนะ ขึ้นมาถึงบ่ตายว่าผู้บ่ท่านได้ผู้บ่ได้โซ่อยู่นี่เดี๋ยวมันเข้าห้องน้ำ ตายซะนั่งที่เขาอยู่ก็ตายซะก็มีอะ นอนก็ตายไปเลยก็
ระวังงูนะแม่นะ อ่า อ่า อ่า